คุณอาจจะไม่เชื่อ และคุณอาจจะไม่รู้ตัว บางทีสิ่งที่ทำให้เงินไหลออกจากชีวิตคุณ ไม่ใช่การใช้เยอะ แต่คือความกลัวเงินหมดที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเอง คุณเคยสังเกตไหมคะ บางคนขยันมาก ทำงานทุกวันแทบไม่มีเวลาพัก แต่เงินก็ไม่เคยเหลือ ในขณะที่บางคนดูไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่กลับมีเงินหมุนเข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่วิธีหาเงิน แต่คือความสัมพันธ์ของเขากับเงิน หลายคนกลัวเงินหมด จนไม่รู้ตัวว่ากำลังส่งคลื่นพลังของความขาดแคลนออกไป ยิ่งกลัว จักรวาลยิ่งสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา เพราะตามหลักจิตวิทยาพลังงาน สิ่งที่เรากลัวมากที่สุด เรามักจะดึงดูดมันเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ เช่น พี่นิด ผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งใจเก็บเงินมาก เธอจดทุกบาททุกสตางค์ ประหยัดทุกอย่าง แต่ทุกครั้งที่เริ่มมีเงินเก็บ จะมีเหตุให้ต้องใช้ตลอด รถเสีย ป่วย หรือมีเรื่องด่วนให้จ่าย เธอคิดว่าทำไมโชคไม่ดีเลย แต่จริงๆ แล้ว จิตใต้สำนึกของเธอกลัวการไม่มีเงินมากเกินไป และพลังนั้นดึงดูดเหตุการณ์ให้ต้องจ่ายเงินเข้ามาอยู่เสมอ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง บางคนกลัวการจับเงินเยอะๆ กลัวจะบริหารไม่ได้ กลัวถูกมองว่าเปลี่ยนไป เลยสร้างกำแพงไม่ให้เงินเข้ามาจริงๆ เหมือนเรามีฝันอยากรวย แต่พอมีโอกาสกลับบอกตัวเองว่า เอาไว้ก่อน กลัวพลาด นั่นแหละค่ะ พลังกลัวที่แอบอยู่ในรูปแบบของเหตุผลดีๆ งานวิจัยด้าน behavioral economics หรือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมบอกว่า มนุษย์ตอบสนองต่อความกลัวการสูญเสีย มากกว่าความสุขจากการได้มา เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการเสียเงิน มากกว่าการหาทางสร้างเงิน และสิ่งนี้เรียกว่า loss aversion bias แต่น่าสนใจตรงที่เมื่อเรากลัวเสียเงิน สมองจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาทำให้เราตัดสินใจจากความกลัว และนั่นคือช่วงที่เรามักจะเลือกพลาด ทั้งในชีวิตและการเงิน ตอนนี้เรามาดูวิธีเช็คว่าคุณกลัวเงินหรือไม่ ลองฟังคำถามเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์กับหัวใจค่ะ ข้อที่ หนึ่ง คุณรู้สึกไม่สบายใจเวลาต้องเปิดบัญชีธนาคารดูยอดเงินไหม ข้อที่ สอง เวลามีเงินเก็บมากขึ้น คุณรู้สึกกังวลว่าจะต้องใช้ไหม ข้อที่ สาม เวลามีรายได้เข้ามา คุณรีบโอนออกหรือใช้จ่ายบางอย่างทันทีโดยไม่รู้ตัวไหม ข้อที่ สี่ คุณเชื่อไหมว่า การมีเงินมาก อาจทำให้คนอื่นไม่เข้าใจคุณ ถ้าข้อใดข้อหนึ่งใช่ แสดงว่าคุณอาจมีความกลัวเงินฝังลึกอยู่ค่ะ สรุปวิธีแก้และปรับความสัมพันธ์กับเงินที่นำไปใช้ได้จริงนะคะ หนึ่ง. เริ่มจากเปลี่ยนมุมมองต่อเงิน ให้มองว่าเงินไม่ใช่ของที่หมด แต่เป็นพลังงานที่ไหลเวียน เมื่อเราให้ด้วยความรู้สึกดี เงินก็จะกลับมาด้วยพลังดี สอง. ฝึกพูดกับเงินเหมือนเพื่อนที่เรารัก ทุกครั้งที่ใช้เงิน ให้พูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณที่ช่วยฉันสร้างสิ่งดีๆ พลังคำพูดแบบนี้จะค่อยๆ ลบความกลัวออกจากจิตใต้สำนึก สาม. เขียนบันทึกพลังเงินไหลเข้า ทุกวันก่อนนอน เขียน สาม อย่างที่คุณได้รับในรูปแบบของความมั่งคั่ง เช่น ได้กินของอร่อยฟรี ได้โอกาสใหม่ ได้คนช่วยงานดีๆ สิ่งนี้จะทำให้สมองเริ่มเชื่อว่า ฉันมีมากกว่าเดิมเสมอ สี่. ฝึกหายใจและพูดกับตัวเองว่า ฉันปลอดภัยแม้ไม่มีเงินในมือ เมื่อคุณรู้สึกปลอดภัย พลังการรับเงินจะเปิดกว้าง และเงินจะเริ่มกลับมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง เงินไม่เคยเป็นศัตรูของเราเลย มีเพียงความกลัวในใจเราเองที่ทำให้เราผลักเงินออกไป เพราะฉะนั้น เริ่มวันนี้ หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และฉันไม่กลัวเงินอีกต่อไป ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้สะกิดหัวใจคุณ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้ เพราะทุกตอนเราจะค่อยๆปลดล็อกความกลัวที่ซ่อนอยู่ และพาคุณกลับมาสร้างพลังดึงดูดเงินแบบธรรมชาติของคุณเอง